Elon Musk เป็นอัจฉริยะ genius แต่ว่าแล้วไอ้ model business model ที่เขาคิดมาแต่ละอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนโลกแน่นอน แต่ว่าจะทำให้เขารวยหรือเปล่าไม่รู้แต่เปลี่ยนโลกแน่นอน ต่อไปมันเริ่มเปิดแนวทางว่าพวกเราเนี่ยสามารถไปลงทุนในรถหรือหุ่นยนต์อะไรบางอย่างและให้มันทำงานแทนเราได้ทำได้ทุกอย่างเราซื้อมันแล้วปล่อยให้มันทำงานให้เราแล้วหาเงินให้เรา รถยนต์ไร้คนขับได้นะครับเป็นแท็กซี่ไร้คนขับหาเงินได้ผมคิดว่าตรงนี้มันก็ให้มันขับ คุณกีตาร์มาที่ทำงานหลังจากคุณกีตาร์ลงเสร็จแทนที่มันจะไปจอดเฉยๆเนี่ย มันขับออกไปหาลูกค้าให้คุณกีตาร์ได้แล้วมันทำงานเป็นรถอัตโนมัติแล้วตอนเย็นรู้ว่าห้าโมงหรือหกโมงเย็นมันมารับคุณกีตาร์กลับบ้าน
Tesla เขาก็ยังมีนวัตกรรมบางอย่างใช่ไหมคะที่ยังมีความล้ำอยู่แล้วก็น่าจะสร้าง เม็ดเงินอีกมากเลยในอนาคตคือ Tesla เนี่ยยังไม่ได้แพ้หรือว่ายังไม่ได้เสื่อมลงด้านนวัตกรรมหรือว่าความล้ำของเทคโนโลยีของเขา
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ที่อเมริกาก่อนนะคะคุณทรัมป์ในยุคนี้เนี่ยไม่ได้มีตัวคนเดียวมือขวาของเขาคือคุณคือคุณ Elon Musk นะคะหลายคนบอกว่าคุณ Elon Musk เนี่ยเป็นผู้นำตัวจริงด้วยซ้ำนะคะเพราะดูเหมือนกับว่าทำหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูประบบราชการการไปผ่าตัดระบบต่างๆมีการปลดพนักงานปลดคนนะคะซึ่ง ด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ดูมีความพยายามในการจะทำให้ทางรัฐบาลมีการใช้จ่ายน้อยลงอีกด้านหนึ่งมันไปกระทบกับธุรกิจนะคะเราเห็นวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นกับทั้งแบรนด์ Tesla ทั้งหุ้น Tesla นะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในตัวท็อปของวงการเทคโนโลยีโลกนะคะดร.มองเคสของคุณ Elon Musk Tesla แล้วก็พัฒนาการของเทคโนโลยีของอเมริกายังไง
คือคือจะเอาว่าประเทศไทยคนเตรียมตัวยังไงหรือมองมองทาง Elon Musk ก่อน
Tesla ก่อนค่ะ Elon Musk ก่อนค่ะ
ถ้าถ้า ถ้า Tesla นะครับผม ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องที่ผมตื่นเต้น มากก็คือเรื่องของ Cybercab ของเขา นะครับที่เขาจะเอารถยนต์ไร้คนขับออกมานะครับผมคิดว่าอันเนี้ย มันจะเปลี่ยนโลกได้ ได้อย่างเราจะ ไม่ได้กลับไปอีกแล้วคือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่รถยนต์ไร้คนขับนะครับเพราะรถยนต์ไร้คนขับมันมันมีมานานแล้วนะครับอย่างถ้าคุณกีตาร์ไปอเมริกาไปแถวซานฟรานซิสโกมันก็จะมี Waymo ของ Google อ่ะที่เป็นรถที่ <coughs> หน้าตาแปลกๆนะครับแล้วก็ใช้แอปเรียกแล้วมันไม่มีคนขับมันพาเราไปไหนก็ได้ภายใน ซานฟรานซิสโกแต่ว่ารูปร่าง ไม่สวยเลยไม่น่าขึ้นเลยเห็นแล้วบางทีกลัวด้วยเพราะมันติดกล้องแล้ว เหมือน มันเป็นรถที่เห็นแล้วไม่อยากจะขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าขึ้นไปแล้วมันน่ากลัวนะครับ อันนี้อันนี้ก็มุมหนึ่งแต่ว่าแต่ของของ Tesla ไอ้ Cybercab มันมันน่าขึ้นมากกว่าเยอะ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ที่น่าขึ้น แต่ประเด็นมันอยู่ที่อันนี้นะครับ คือว่า คือ Waymo เนี่ยคือ Google เป็นเจ้าของรถขับเคลื่อนด้วยตัวเองเนี่ย ประมาณหลายพันคัน แต่ว่า Tesla เนี่ยเขาจะขายก็คือว่าคุณกีตาร์สามารถซื้อรถขับเคลื่อนรถไอ้ Cybercab ไอ้เป็นแท็กซี่ที่อัตโนมัติของเทสของ Tesla มาได้ นะครับ แล้วหลังจากที่ซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถสั่งสมมติว่าคุณกีตาร์ตื่นแล้วต้องมาทำงาน ก็ให้มันขับ คุณกีตาร์มาที่ทำงาน หลังจากคุณกีตาร์ลงเสร็จแทนที่มันจะไปจอดเฉยๆเนี่ย มันขับออกไปหาลูกค้าให้คุณกีตาร์ได้ แล้วมันทำงานเป็นรถอัตโนมัติ แล้วตอนเย็นรู้ว่าห้าโมงหรือหกโมงเย็นมันมารับคุณกีตาร์กลับบ้าน แล้วหลังจากนั้นตอนนี้คุณกีตาร์อยู่บ้านแล้วมันออกไปทำงานต่อ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามัน มันเป็นเริ่มคือคือมันมันมีความมหัศจรรย์อยู่ในอ่า อยู่อยู่ในอ่า หลายอย่างนะครับ แต่อย่างที่ผมคิดว่ามันมหัศจรรย์ที่สุดเนี่ยก็คือว่า คือมันเปลี่ยน business model ของหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยแทนที่ Tesla จะเป็นคนลงทุนใน Cybercab ทั้งหมด เขาให้ พวกเราเนี่ยแหละ สามารถลงทุนได้ นะครับ แต่อันเนี้ยมุมหนึ่งเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็ไม่ต่างกับ Grab เพราะว่า Grab เนี่ยก็เปิดให้ใครๆก็ไปขับได้ แต่ความต่างก็คือว่าอันนี้มันเป็นอัตโนมัติ มันเป็น เอ ไอ มันขับด้วยตัวเองนะครับ คุณกีตาร์จะมี Cybercab หนึ่งคัน สอง คัน หรือ สาม คัน หรือ ห้า คันก็ได้ สามารถเป็นผู้ประกอบการนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่กำลังพูดเนี่ย พอเราพูดถึงเรื่อง เอ ไอ และ Automation พอเราตัดมิติของคนออกไปแล้ว เราไม่ต้องจ้างคนแล้วเนี่ย ต่อไปมันเริ่มเปิดแนวทางว่าพวกเราเนี่ย สามารถไปลงทุนในรถหรือหุ่นยนต์อะไรบางอย่าง และมันทำงานแทนเราได้ มุมหนึ่งมันอาจจะบอกว่า แง่มุมหนึ่งนะ มันอาจจะบอกว่ามันมันจริงๆเราอาจจะซื้อมาใช้เอง แต่ว่าคือไอ้เคสของรถเนี่ยเขาบอกว่า รถเนี่ย สมมติอ่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มนุษย์ปกติใช้รถไม่เกิน สอง ชั่วโมง อีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยจอดมันทิ้งไว้เฉยๆอันนี้มันก็เหมือนกรณีของแบบ Airbnb อ่ะที่บางคนก็มีบ้าน แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่แล้วก็ปล่อยให้คนใช้ คือผมคิดว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ
ค่ะ
business model หลายอย่างว่าเราซื้อของมาที่เราใช้เองแต่จริงๆอ่ะผมมีเครื่องชงกาแฟที่บ้านซื้อของ Nespresso มาแต่ผมใช้แค่วันละครั้งอ่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆถ้ามันอยู่ที่ร้านกาแฟมันใช้ได้ทั้งวันอ่ะมันมีมูลค่ามากกว่าเยอะ แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันมันเปลี่ยนมากที่สุดคือที่เขา announce ว่าขนาด Tesla Model Y ภายในปีนี้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วสามารถออกไปให้บริการเป็น รถยนต์ไร้คนขับได้นะครับเป็นแท็กซี่ไร้คนขับหาเงินได้ ผมคิดว่าตรงนี้มัน อันนี้ต้องติดตามดูเพราะมันจะไม่ใช่แค่ เรื่องของรถนะ แต่ว่ามันเป็นอีกหลายอย่างที่ คิดไม่ออกตอนนี้ว่ามันจะเปลี่ยนอะไร แต่มันเปลี่ยนเรื่องการอีกหน่อยแทนที่เราจะไปซื้อหุ้นนะ เราไปซื้อหุ่นยนต์ให้มันทำงานให้เรา แล้วแล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยอย่างที่พูดคุยกันตอนแรกอาจจะไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์ที่ทำได้อย่างเดียวแต่เป็นหุ่นยนต์ ทำได้ทุกอย่างเราซื้อมันแล้วปล่อยให้มันทำงานให้เราแล้วหาเงินให้เรา
อืมอืมอาจจะเป็นการสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมา business model ใหม่ขึ้นมานะคะในยุคที่เป็นยุค
ใช่ใช่
sharing economy แล้วเป็นเจ้าของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ว่ามันออกไปหาเงินให้เราได้นะคะ
อืม
ก็อาจจะเป็น เรียกว่าเป็น passive <laughs> income อย่างหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แต่ดังนั้นคือถ้าเท่าที่เห็นนะคะ แม้ว่าจะมีภาพที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตศรัทธาของคุณ Elon Musk เขามีประเด็นเรื่องของการเมืองเยอะเขาดูเหมือนไม่มีโฟกัสเรื่องของการจะมาพัฒนาธุรกิจ แต่ว่าคือถ้าดรมองเนี่ยเทสลาเขาก็ยังมีนวัตกรรมบางอย่างใช่ไหมคะที่ยังมีความล้ำอยู่ แล้วก็น่าจะสร้าง เม็ดเงินอีกมากเลยในอนาคต คือเทสลาเนี่ยยังไม่ได้แพ้หรือว่ายังไม่ได้เสื่อมลงด้านนวัตกรรม หรือว่าความล้ำของเทคโนโลยีของเขา
คือเอาอย่างนี้เรื่องเงินเนี่ยผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ไปดู balance sheet เขานะครับแต่ว่าสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ Elon Musk เป็นอัจฉริยะ genius ถ้าไปสอบก็คง คือ คำว่า genius เนี่ยเราอาจจะเรียกกันว่าคนนี้เป็น genius เขาอัจฉริยะเขาฉลาดจริงแต่ว่ามันมีข้อสอบที่สอบว่าคนคนหนึ่งคนใดเป็น genius จริงๆมันมีข้อสอบคือถ้า ไอ คิว เกินเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
สามารถเป็น genius ตามวิทยาศาสตร์ได้คือได้รับการรองรับว่าคนคนนี้เป็นซึ่งผมเชื่อมั่นว่า Elon Musk เขาเป็นแต่ว่าแล้วไอ้ model business model ที่เขาคิดมาแต่ละอย่างเนี่ย คือพอเราคิดว่าเออหัวระเบิดนะเรายังไม่รู้มันจะอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแต่ว่าที่ผมพูดมาอย่างไอ้ model เมื่อสักครู่เนี่ยมันเปลี่ยนโลกแน่นอนแต่ว่ามันจะส่งผลยังไงกับเทสลาเนี่ย ตอบไม่ได้แล้วเทสลาจะได้กำไรหรือขาดทุนแต่ว่ามันเปลี่ยนโลกและจะมีการเอาอย่างเอาตาม อาจจะเป็นแบบคนจีนหรือใครก็ทำตามแล้วก๊อปตามมากกว่านะครับมากแต่ก็แค่อันนี้ก็บอกว่าถ้าสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากสุดจาก Elon Musk คือเรื่องนี้แต่ว่าจะทำให้เขารวยหรือเปล่าไม่รู้แต่เปลี่ยนโลกแน่นอน
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ